เอาละค่ะ ถึงเบรกทานข้าวแล้วนะคะ 15-20 นาที แต่ว่าดูทุกคน วันนี้คือหัวฟูไปตามๆกัน ดูหน้าก่อนมันเยิ้มเลย เพราะว่าร้อนมาก ข้างนอกประมาณอยู่ที่ 28-29 องศา แต่ข้างในทุกคน <laughs> แม่เจ้า ล่อไปเลย 37 ถ้า 37 องศาบ้านเรายังชิลได้นะ แต่ที่นี่ชิลไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน dead air ทุกคนเข้าใจไหม มันไม่มีลม มันไม่มีอะไรเลย แต่ที่แน่ๆนะโหคือเหมือนกับคนง่วงง่วงมากๆอะคล้ายๆกับจะเป็นตุ๊กตาล้มลุก <laughs> ทุกคนโอนเอ็นโอนเอ็นทำอะไรก็อุ้ยายเลยแหละวันนี้เพราะว่าไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนทุกคนไม่เคยร้อนขนาดนี้ คือมาช่วงนี้คือร้อนหนัก ถ้าร้อนก็ร้อนจนเวอร์วังอลังการ ก็เลยแบบว่าทำสมาธิกับตัวเองสักนิดนึงพอเดี๋ยวสักพักเนี่ยหลุดแน่นอนเรา อย่าบอกว่าไม่เหม็นนะทุกคนเหงื่อเนี่ยเห็นไหมสีเสื้อนี่คือคล้ำสักนิดนึงนี่ก็คือว่าเหงื่อท่วมตัวนะ ข้อดีหรือข้อเสียล่ะ ทั้งข้อดีและข้อเสียทุกคน ถ้ามันเหงื่อออกเยอะมากๆนี่เราสามารถสลบได้โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่างานที่นี่นะคะ มันจะเป็นแค่ช่องลมเล็กๆที่เขาเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดช่องให้แอร์เข้ามาได้เนาะต่อสายแอร์แต่ว่าแอร์ที่นู่นไม่มีทุกคนใช้พัดลมถ้ายืนตากทั้งวันก็ไม่สบาย นี่แหละค่ะ ชีวิตของสาวโรงงานทำไปทุกคนไม่ว่ากันละค่ะ ใครมีชีวิตที่ดีกว่าก็ขอให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเราก็สู้ต่อไป <laughs> เงินทองน่ะหายากมากไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะทุกคนปัจจุบันนี้ แต่ที่แน่ๆช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือทำหลายเรื่องมากเลย ไหนจะแบบว่าคือเตรียมข้าวของเนาะสำหรับคือเราทำงานเสริมด้วยอย่างเงี้ยทุกคนพอเวลาเราต้องไปหาสิ่งที่มันไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมในท้องตลาดนะคะ หมายถึงว่าในช็อปของฝรั่งนะ มันก็เดาสุ่มไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่มันหนักมากๆเลย ก็เลยต้องรอแล้วรอเล่านะคะ วันนี้ขับรถเนี่ยคือเหมือนกับเราเที่ยวเลย เที่ยวทั่วอำเภอ <laughs> เพื่อน เหนื่อย โอเค ยังไงก็สู้ต่อไปทุกคน ร้อนแต่ก็ต้องทนเอา เนาะเดี๋ยวมาเล่าต่อ ไปละเบรกละ